ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดศรีชุมนะซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปาง ใน เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งมีองค์สมเด็จองค์ พระปฏิมาไม้สักทองนะอายุหลายร้อยปีนะ เป็น องค์พระปฏิมาองค์ใหญ่มากนะหน้าตักก็ประมาณ1 เมตรนะก็ สวยงามที่สุด พระองค์หนึ่งที่ได้เคยเห็นมานะก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้มีโอกาสมา อ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ 72 ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยใน วิชาชีวิตตอนที่ 297 ในวันนี้นะซึ่ง วิชาชีวิตนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของ เรื่องที่เกี่ยวกับ กายและ ใจนะที่เราพึงจะได้ดำรงชีวิตอย่าง มีความสุขนะความ เบิกบานนะมีชีวิตที่สงบงดงาม ก็ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะก็เป็นเรื่องราว ที่ เกี่ยวกับถ้อยคำที่น่าสนใจเช่น ตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะแบบเป็นความประทับใจอย่างยิ่งยวดนะ ก็ เป็นถ้อยคำที่ว่าบุคคลนั้นเนี่ยพึงจะมีความอิ่มเอิบในธรรมนะ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะนะไม่ คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วนะ เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตในเรื่องของ สังขารที่ ไม่เที่ยงนะมี เกิดแล้วก็มีเสื่อมมีเกิดแล้วก็มีดับไปเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ในถ้อยคำในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะก็เป็น เรื่องราวนะที่ อยากจะได้ อ่านให้พวกเราได้ฟังนะ พอดีในที่นี้ก็ค่อนข้างจะ มืดนิดนึงนะก็มองก็ไม่อาจจะไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่นักนะ แต่ก็ต้อง อ่านให้ได้นะอ่านให้ได้ ก็มีถ้อยคำว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่ง หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นก็ยังไม่ถึง นะส่วนบุคคลเห็นแจ้ง ธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นก็ถึงแจ้งซึ่งธรรมนั้น ควรเจริญในธรรมนั้นอยู่ เนืองๆนะ หรือแม้แต่ใน ถ้อยคำ นะที่ มี ถ้อยคำที่ กล่าวไว้นะถึงเรื่องว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีเกิดขึ้นแล้วมีเสื่อมไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความที่สังขารนั้นสงบระงับเป็นความสุขนะการ ไม่ต้องเกิดแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นใน สิ่งที่ พระไตรปิฎกเล่มนี้ได้กล่าวเอาไว้นะ เพราะฉะนั้น ใน ชีวิตของ คนเรานั้นเนี่ยนะก็พึงที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมุ่งมั่นนะในคุณงามความดีเห็นคุณค่าของชีวิตนะ เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะว่าสิ่งใดที่มัน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากนะ และเข้าใจในความเป็นจริงของสังขารต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ใน สิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนนะในเรื่องของ ชีวิตให้เราแบบ วางใจให้มีความสงบนะมีความเรียบง่ายไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ให้เป็นชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วย ความ กระตือรือร้นมุ่งมั่นนะมีใจรัก นะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ มีภูมิคุ้มกันจิตใจ ตัวเองต่างๆนะ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็น บุญตาบุญใจนะที่ได้มาใน สถานที่ของพระวิหารขององค์พระปฏิมาที่มีความงดงามที่สุดพระองค์หนึ่งในชีวิตที่หลวงพี่ได้เคย เห็นมานะเป็นศิลปะที่มีความงดงามอย่างมากมายนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมดาของวัฏจักรของการดำรงชีวิตนะว่าของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ ชีวิตประกอบไปด้วยกายและใจกายนั้นเนี่ยก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงใจก็มีความสงบ นะกายก็ประกอบไปด้วยน้ำถึง 70% นะเพราะนั้นน้ำถึงถือว่าเป็นน้ำคือชีวิต สัตว์เองนะก็ต้องอาศัยน้ำเพราะนั้นพวกนายพรานจึงมักจะมาดักล่าสัตว์ที่แถวลำธารเพราะยังไงสัตว์ก็ต้องลงมากินน้ำเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นใน สิ่งที่ เรา พึงจะต้อง กระทำตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ ความมีเมตตานะความมีน้ำใจความ เกรงอกเกรงใจ นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น แม้แต่ความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆนะเราก็ไม่มองข้ามนะ มี จิตใจที่เบิกบานแจ่มใส การสำคัญคือมี สติปัญญาที่ เข้าใจใน ความจริง ของ ชีวิตนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นใน ถ้อยคำที่ว่าบุคคลไม่ควรคำนึงนะถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วนะไม่ควรมุ่งหวังนะสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะก็เป็น เรื่องที่มีความสำคัญนะหรือสังขารทั้งหลายนั้นมีความไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้น นะมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ใน ชีวิตที่เราพึงจะได้ใช้ชีวิตนั้นด้วย ความสุขความเบิกบานนะมีจิตใจที่ สงบนะมีความสันโดษต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ส่วน สิ่งที่ จะปลอบประโลมใจเราได้นะก็คือ ความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะการ ความไม่เที่ยงนะเพราะว่า อย่างใน การแต่งตั้งข้าราชการนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู การจะแต่งตั้งข้าราชการใหม่เพราะข้าราชการก็จะพ้น เกษียณอายุใน30กันยาก็ต้องมีการตั้งข้าราชการใหม่มันก็มีทั้งคนที่ผิดหวังสมหวังก็เป็นธรรมดา นะไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะชีวิตมันได้แค่นี้ก็เพียงแค่นี้นะอย่าไป คิดอะไรมากนะมัน คนเรามันก็อยู่ที่วาสนานั่นแหละนะว่า เรา ทำบุญมามากน้อยเพียงใดนะเพราะนั้น ก็ ขอให้เราได้ มีความเบิกบานนะ อยู่กับความสงบในจิตใจวันนี้หลวงพี่เองก็พอดีมางาน ศพครูบาอาจารย์นะที่อำเภอห้างฉัตรนะแล้วก็เลยนึกถึงวัดนี้ได้ก็เป็นธรรมะจัดสรร นะเคยมากราบที่วัดนี้เป็นครั้งที่3นะ แล้วก็ศรัทธาองค์พระปฏิมาที่อยู่ด้านหลังพี่อย่างมากนะเป็นพุทธรูปที่งดงามมากฝีมือเยี่ยม แล้วนอกจากนี้องค์ประกอบนะของ มณฑปนะ ที่องค์พุทธรูปนั้นก็โอ้โหแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงมากมายแสดงถึงพลังแห่งความศรัทธา นะของผู้สร้างของผู้ประดิษฐ์ของผู้แกะสลักนะซึ่ง งดงามมากอายุก็เป็นร้อยปีส่วนไม้สักที่นำมาแกะสลักนี้ก็ต้องอายุหลายร้อยปีแน่นอนเพราะว่า ลำต้นต้องกะประมาณว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรกว่าเพราะนี่เป็นคือเนื้อไม้เมตรกว่ามันยังมีกระพี้มีเปลือกอีก นะก็ต้อง เส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องสักเกือบเมตรครึ่งอ่ะดูแล้วก็ต้อง 3-4 คนโอบซึ่งมันหาดูไม่ได้ ในโลกนี้แล้วก็ว่าได้เพราะว่าต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นก็อายุประมาณ เขาบอกว่าอายุเกือบพันปีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะแต่ต้นนี้แต่ว่าก็มีโพรงแต่นี่โอ้โห เป็นความงดงามนะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นโชคดีของหลวงพี่ด้วยที่แบบได้มีโอกาสมาที่สถานที่แห่งนี้นะ แม้จะเป็นบรรยากาศที่มืดอ่านพระไตรปิฎกก็ค่อนข้างจะ มองไม่ค่อยเห็นแต่ก็นี่แหละที่สรุปให้ฟังนะ ว่าเป็นเรื่องราวของ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการอยู่กับปัจจุบันขณะนะ การมีความอิ่มเอิบนะในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นก็ ขอให้ชีวิตของพวกเรานั้นเนี่ยได้อยู่กับปัจจุบันขณะมีสติระลึกรู้ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอย่าไป น้อยใจกับโชคชะตาของชีวิตเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละเราไม่รู้ว่าอดีตชาติเรา ทำบุญทำกรรมอะไรมานะเพราะบางทีบางท่านก็อาจจะแบบขัดสนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางท่านก็มีทรัพย์สินเงินทองแต่ว่า ไปเจ็บป่วยซะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมันก็คนเราก็หาความสมบูรณ์แบบได้ยากนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้มีความสุขนะในรูปแบบชีวิต ของเราเองนะเห็นคุณค่าของชีวิตนะเห็นคุณค่าทั้งตัวเองและคนรอบข้างมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับ คนรอบข้างให้คนรอบข้างนั้นมีความสุขความอิ่มเอิบใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะพลังแห่งความรักความเมตตาเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ นะที่จะหลอมรวมจิตใจ คนเราไว้ได้ รวมถึงความ กตัญญูกตเวทีด้วยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องราวของการ ให้เรานั้นเนี่ยมี จิตใจที่เบิกบานแจ่มใสนะไม่ทำบาปทั้งปวงอยู่ในความ ไม่ประมาทต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะความไม่ประมาทนั้นพระองค์ก็ เปรียบเหมือนรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้สัตว์ทั้งหลายก็ค่อนข้างจะสัตว์ป่าก็ค่อนข้างจะน้อยลงนะเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ได้เจอข่าวที่เสือโคร่งนะเสือโคร่งที่ป่าดงพญาเย็นเสียชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะอดอาหารอีกส่วนก็เพราะถูกยิงด้วยอะไรต่างๆนะ ก็เพราะฉะนั้นทั้งชีวิตคนชีวิตสัตว์ก็มีความรักชีวิตด้วยกัน ทั้งนั้นเพราะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสสอนในเรื่องความมี เมตตานะต่อกันและกันนะความมีสติใน สติปัฏฐานสี่นะคือ ในกายนะกายของเราในเวทนาความสุขความทุกข์ถ้าเราอุเบกขาเฉยๆได้ก็ดี ในจิตนะจิตที่เบิกบานมั่นคงสุขสงบ นะในธรรมนะในความเข้าใจถึง ความเป็นจริงอันประเสริฐคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหล่านี้เป็นต้น หรือแม้แต่ในเรื่องราวของการประกอบอาชีพนะที่มีความสุจริตนะเที่ยงธรรม เป็นอาชีพที่มีประโยชน์ไม่เป็นโทษต่อผู้อื่นนะหรือความเป็นผู้มี สตินะความเป็นผู้มีสมาธินะเพราะว่า สมาธิเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าสมาธิจะเกิดขึ้นได้ดีมันก็ต้องมีจิตใจที่สงบนะไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากบางทีถ้ามันมีปัญหาในใจมากบางทีมันก็ทำสมาธิลำบากเหมือนกัน นะสิ่งแวดล้อมก็มีความสำคัญนะอย่างบางทีนั่งสมาธิอยู่ในท่ามกลางที่พัดลมที่เป่ามาฟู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 เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้สมาธิเท่าไหร่มันไม่เหมือนกับการนั่งสมาธิในลมธรรมชาตินะหรือในห้องปรับอากาศอย่างนั้นมันไม่มีกระแสลมจากพัดลมเพราะกระแสลมจากพัดลมกับกระแสลมจากลมธรรมชาติมันความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน กระแสลมจากพัดลมนะมันจะฟูเข้ามาเป็นกระแสที่แบบว่ามันไม่ธรรมชาติมันจะ รบกวนการทำสมาธิแต่กระแสลมที่เป็นธรรมชาติพัดผ่านตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความเป็นรางวัลของชีวิตเป็นของขวัญของชีวิตอย่างมากนะเพราะนั้นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาตินะอะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันดีทั้งนั้นแหละนะธรรมชาติเองจะสอนเราหลายอย่างนะเช่น ต้นไม้ก็ต้องมีการผลัดใบมีใบร่วงหล่นนะมีการเจริญเติบโตมีการให้ลูกให้ผลมีการสืบพันธุ์อะไรต่างๆเหล่านี้สัตว์ก็เช่นเดียวกันนะมีการสืบพันธุ์มีการแพร่พันธุ์นะตอนนี้ก็มีปลาหมอคางดำนะของ แอฟริกานะที่มาระบาดในประเทศไทยซึ่งเขาเป็นสัตว์อดทนมากเขาอยู่ได้ทั้งในน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยแม้แต่น้ำเน่าเขาก็อยู่ได้อันนั้นเป็นเพราะว่าเขามีสายพันธุ์ที่แบบว่ามันอยู่ด้วยความแร้นแค้นในแอฟริกาพอมาอยู่ในเอเชียอย่างประเทศไทยเลยเขาเลยเป็นสัตว์ที่มีความ แข็งแกร่งแล้วเขาก็จะกินกุ้งกินปลาอะไรของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า ระบาดไปทั่วนะแล้วก็แพร่พันธุ์ได้อย่างเร็วมากอันนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะมันเป็นวัฏจักรของชีวิตอ่ะนะเป็นวัฏจักรของชีวิตเป็นเวลาความถึงคราวนะของสัตว์น้ำในประเทศไทยเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ขอให้เราได้เข้าใจว่านี่คือวัฏจักรของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความไม่เที่ยงใครจะไปรู้ว่าแต่เดิมปลาหมอสีที่แบบว่ามีเขี้ยวที่คมๆพอมาเจอปลาหมอคางดำเข้าไปนี่ปลาหมอสีแถววังปะกงนี่ทับสูญพันธุ์เลยหายเลยอ่ะโดนปลาหมอคางดำกินหมดกินปลาหมอสีหมดเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นมนุษย์เองก็เหมือนกันนะสัตว์ใหญ่นะปลาใหญ่กินปลาเล็กนะในแม้แต่ในเรื่องราวของธุรกิจก็ขอให้เราได้เข้าใจนี่คือความเป็นจริงของชีวิตนี่คือ ชะตากรรมของชีวิตที่เราได้เจอแต่ความขวัญของชีวิตในวันนี้คือการที่เราได้ มาเห็นองค์พระปฏิมาที่มีความงดงามเช่นนี้ ชีวิตนั้นมีค่าเป็นยิ่งนักที่เราพึงตระหนักอย่างนี้นั่นชีวิตเป็นสิ่งที่มีความสุขสำคัญขอให้เรานั้นมีใจที่เบิกบาน มุ่งมั่นกระทำแต่ความดีชนะใจตนเอง อย่างดีนั่น ชีวิต พึงดำรงด้วยความเบิกบานเช่นนี้พลันวัฏจักรของชีวิตนั้นมีแน่นอน ขอให้เราได้ หาความสุขจากสิ่งเล็กๆอยู่กับปัจจุบันขณะเช่นนี้นั่นเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้พลันว่าเกิดขึ้นก็ย่อมมีการเสื่อมสลายไป หากเราเข้าใจได้เช่นนี้ความทุกข์ก็ จะไม่มีเช่นนี้นั่น ขอให้เรามีความสุขสงบในจิตใจเช่นนี้พลันย่อมมีความเบิกบานนั้นอย่างแน่นอน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่72ในวันนี้ต่อหน้าองค์พระปฏิมาที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะ ที่วัดศรีชุมจังหวัดลำปางนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร ให้โยมพี่โยมน้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมหวังมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดศรีชุมแห่งนี้ดวงวิญญาณของผู้ที่ได้ทำบุญที่วัดศรีชุมแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร